โอเคแล้วครับก็สวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ไหนก็จะมาเล่าหัวเลยหมัดก๊อตกับดาบคาดิสนะผมซึ่งก็นั่นแหละมีคนขอมานะครับก็เลยจัดให้เลยนะ เหมือนเดิมครับ stat ของแต่ง stat ก็สายดาบของแต่งก็ไอ้นี่เป็นส่วนของหมวกโพคิลี่นะครับนี่เลย นั่นละก็ไปเริ่มล่าดีกว่าเอาเลยว่ะ โอเคถ้าเกิดเราเจอผลยางเนี่ยคือใช้แค่ skill X นะครับ พยายามได้ดีเพื่อน ฮะจะดูดมาแล้ว skill ใส่แต่ประตูล่องหนมันเร็วกว่าวะ อ่าฮะขึ้นฟ้า วิ่งไปไหนแล้ว โอ้ดึงเกือบโดนนะครับ สวยซึ่งไอ้ดาบเนี่ยคือมันเล่นค่อนข้างที่จะง่ายง่ายมากๆนะครับทุกคนก็คือ เราเล่นในสองแบบอย่างแรกเลย ต่อ combo ใช้ skill C ไปเรื่อยๆแค่นั้นนะ มาดิ เร็วเพื่อน อ๋อฮะ โอ้ combo แรงดีนี่หว่าโอ้ my god พลาดเรียบร้อย โอเค วิ่งไปไหนแล้ว my friend สวยครึ่งหลอด โอ้ไม่มี skill ยัดบูดเลยอะ เจ้าก็มาเพื่อน สวยโลจัดโลจัดไป อืม อีกสองตัวหนี ว่าไง มานี่ สวยแดงแจ๋ ปาอีกหนึ่ง โย่ ว่าไงยืนอะไรอยู่ฮะ เอาละครับหนีอย่างเดียวแล้วโอเค ซึ่งนั่นแหละครับผมดาบนี้มันก็ตามเล่นขึ้นอย่างง่ายนะครับเอาไว้ไล่ตามพวกแบบ เล่นสู้ปกติไม่เป็นด้วยพวกหนีอย่างเดียวอะไรงี้นะครับแต่ว่าเราเปิด วี สี่ เพื่อความสนุกกันเนี่ย ผมจะไปเล่นคนเลือดโลก่อนนะครับจำเป็นกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราฆ่าคนเลือดโลปุ๊บเราก็จะได้พวกเลือดแล้วก็ stamina ดึงเข้าประตูเหมือนเดิมเหมือนจะมีโมจิมานะตะกี้ เรียบร้อย และวิธีเล่นก็เล็งแม่นๆนะครับทุกคน ตอนนี้เคนผมแตกแล้วก็ผมก็อาจจะมีโอกาสตายนิดหน่อย ว่าตัวข้างบนมาซ้ำต่อ สวยไม่มียัดอย่างนี้ ฮึม พยายามไม่เปิดเคนมั่วแล้วกัน ใช่ป่ะ โอ้แดงจ๋อะ มานี่มา สวยสามทับสาม เย้ โอ้โหใครเข้ามาเนี่ย ไปตายอีกหนึ่งไป อืมนั่นแหละเป็นดาบที่ damage ที่จะแรงเวอร์นะครับทุกคน ดาบแม่งแรงจัดๆอะ ผมไม่รู้ว่าใครอยู่ในระยะผมก็เล่นหมดนะครับแค่นั้นละ ไป อืม เดี๋ยวออกไปโดนโมจิจับแน่ อืม โย่โมจิ ตัวล็อกเลยไม่ใช่เหรอเองอะ ป่ะ โอ้สามทับสามอะ โย่ ผลไฟงั้นเหรอ ไปไหนแล้วข้างบน มันมีโตขึ้นสูงกว่านี้อีกนะเห็นอยู่ จะเล่นบั๊กหรือเปล่าไม่น่าเล่นนะครับ แต่จับไม่โดนได้ไงวะตะกี้ ป่ะ คนข้างบน น่าจะหายไปแล้ว ฮะ โอ้ยโอ้ย เอ็งปิงอะไรเนี่ยเพื่อน สวย โย่ โอ้โหมีโมจิเยอะเนี่ย พยายามได้ดีเพื่อนโมจิเผาไซด้วย มานี่ อือหือ โอ้ทำไมหมัดก๊อตมันดูแรงเลยวะเนี่ย สวยตายซะ นี่มี ไดโนเสาร์กับอีกคนนึงกำลังสู้อยู่นะครับเป็นประตูนะผม เฮ้ย ใช่ป่าวะ โอเคผมว่าไม่น่าใช่น่าจะเป็นโมจิ และเป็นโมจิเผ่าสกายโอ้โห ไอเผ่านี่ กูผลโมจิแล้วมันกดอย่างเดียวเลยนี่หว่า อืม ไปเรียบร้อยโดนจับงั้นอะ ตัวแตกดีครับ มาเราเปิด วี สี่ มั่งเดี๋ยว อืมไม่ทัน โดนจิกตายไหมนะอืมยัง ไป เฮ้ยยังไม่ตายอีก เออเนี่ยตายละ โอ้จับก็ไม่โดน อืม เรียบร้อยเพื่อน ว่าไง โอ้โหผมรู้ละ เกมมันปิงนี่เอง อือหือ บ๊ายบาย สู้เหรอเพื่อน มีคนใหม่เข้ามาพอดีเลยผมชื่อ Dark Bacon ด้วยโอ้โห Dragon Trident อ๋อมารีนคู่ แต่ว่าน่าจะลุมนะครับมีโอกาสเขาน่าจะสูงเลย บาร์กี้ปะคนแรกเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ เออโดนหมุนคู่เลยแย่ละเอ้า เฉียดไป ได้เลือดมั้ยน่าจะได้นะครับสวย โอ้ my god ดูเลือดผมเนี่ยครับทำให้มันเหลือขนาดนี้ได้วะเนี่ย เกือบไป เอาเลือดก่อนละกันสวยเด้งมาหมื่นหนึ่งยังดีนะครับทุกคน ส่วนใน Dragon Trident บาร์กี้เนี่ยน่าจะรีบจัดการได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเซตมันก็ ค่อนข้างที่จะขยะเปียกนิดหน่อยผลบาร์กี้นะ ดาบตีไม่เข้าอ่ะ ไป <coughs> ล่องหนได้เฉยเลยโดนดาบกาวิตี้ดึง ใช่ป่ะ ขอให้รอดแล้วกันนะ ป่ะ นั่นนะครับโดนจับยัดเลยครับพร้อมกับเปิดเผาอีกก็รอดยากนะครับผม บักเกมเบนี่โอเค อ้าว คนใหม่แล้วเนี่ยเพิ่งรู้ <coughs> รอ hack aim
เหมือนมึงเหวออะ
ว้าว เท่มากเพื่อนโอ้ my god ใช้ skill ไงของเองเนี่ย โอเคสองทับสามสวยงาม พี่ชายล้อมผม aimbot เลยเหรอ ฮ่าฮ่าโดนพอดีเด๊ะๆด้วยไง ไป อืมนั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นเซตที่ทุกคนก็เอาไปเล่นได้นะครับก็นี่จะโกงอยู่พอตัวนะผมเซตนี้นะครับ
Okay.
เล่นง่าย damage โคตรที่จะแรงแค่ เอ็กซ์ ซี แล้วก็ เอ็กซ์ แซด ก็จะตอดก็แรงนะครับ เน้นไอ้ตรงไอ้ skill X ของดาบความคิดให้โดนเต็มๆนะผมไอ้มันแบบปล่อยดอกไปสามดอกให้มันโดนเต็มๆนะครับทุกคน โอ้โหสู้อีกรอบอ่ะได้เพื่อน เนี่ยฟึบถ้าไอ้ skill เนี่ยโดนเต็มๆผมบอกเลยโคตรจุกอะ ผมเจอคนเล่นคาบูชาผลประตูเนี่ย ในหัวผมมีอย่างเดียวเลยเว้ยพาไปเที่ยวลาวา โอเคเรียบร้อยอีกรอบเปล่าสวยสามทับสามไว้คนหนึ่งก็แล้วกัน วะ นี่ครับทุกคน combo basic สุดแล้วก็ยังตายอ่ะนั่นแหละซึ่งก็หา combo มาดัดแปลงได้เยอะเลยนะครับ โอเคผมว่าก็น่าจะมีมาเนี่ยสำหรับการล่าในครั้งนี้นะครับทุกคนใครชอบไหมก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย